ดิฉันเชื่อว่าทุกความรักไม่ว่าความรักของเพศใด ไม่ได้มีความแตกต่างกัน ความรักก็คือความรัก ในวันนี้ดิฉันขอร่วมเป็นหนึ่งในพยานความรักของทุกคู่สมรสค่ะ หลายคู่คงได้ผ่านบททดสอบความรักมาแล้วนะคะโดยการไม่ถูกยอมรับทางกฎหมาย ดิฉันขอให้วันนี้เป็นวันที่ทุกๆคนร่วมกันจดจำไว้ว่า ความรักของทุกท่านถูกยอมรับด้วยกฎหมายแล้วค่ะ ถูกยอมรับโดยสังคม และถูกยอมรับด้วยการจดทะเบียนของท่านเอง ขอให้ความรักทุกความรักเบ่งบาน เติบโตอย่างสวยงาม ในทุกตารางนิ้วของประเทศไทยแห่งนี้ ที่โอบรับทุกความหลากหลาย ขอให้ทุกคู่ทุกครอบครัวมีความสุข ได้ใช้ชีวิตร่วมกันด้วยความเข้าใจ สร้างครอบครัวด้วยความอบอุ่นที่มีกันและกันตลอดไป แด่ทุกๆความรักค่ะ Congratulations ค่ะ